เขาบอกว่า สุภาพสตรีห้ามเข้านะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม Golf Nithi นะครับ วันนี้ผมจะพามาพระธาตุเชิงชุมนะครับอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นพระธาตุเป็นที่เคารพสักการะของคนจังหวัดสกลนครนะครับผม คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปไม่ยาวจะพามาชมกันไปดูกันเลยครับ หลังจากกราบสักการะแล้วนะครับผมให้ดูบรรยากาศนะครับ สวยงามมากครับผม ดูแล้วเป็น จะคล้ายๆกับแบบ วัดพระแก้วหรือพระราชวังอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมข้างในกันดูนะครับผม สวยงามครับสวยจริงๆนี่เข้ามาดูข้างใน นี่นะครับ ภายในก็เป็นภาพวาดภาพเขียนนะครับวิจิตรบรรจงมาก ก็จะมีอาสนะนะครับของพระ ตอนนี้ก็เดินออกนะครับก็จะเป็นรูปหนุมานนะครับผม ข้างหน้าก็จะมี ลาน พิธีนะครับ ใหญ่โต
อะไรเป็นพลังที่ดีสำหรับท่านที่ได้มีโอกาสเดินทางมาวันนี้นะครับ
เดี๋ยวจะไปดูอาคารหลังนี้นะครับ
จึงขอกราบขอบคุณเด้อในความเป็นบุญเป็นกุศลด้วยนะครับวันนี้ให้ได้เป็นหงเหินกับบินเสิร์ฟอยู่ต้นฟ้า
นี่ก็จะเป็น
วาสนาก็สูงส่งเงินเต็มถงบ่ได้ขาดครับพร้อมกับญาติพี่น้องของเจ้าผู้สุคนก็แล้วกันนะวันนี้ขอขอบคุณหลายๆครับ
อาคารอีก อาคารหนึ่งนะครับเป็นวิหารอีกที่หนึ่ง เข้าไปดูข้างในกันนะครับ
อนุโมทนาสาธุในบุญในกุศลของพี่น้องด้วยที่ได้มีโอกาสมาต่อเติมเติมพลังบุญหาโอกาสมาทำบุญยากเนาะนะครับด้วยภาระหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ
นี่ครับสวยงาม
หลายอย่าง เวลา
เป็นพระพุทธรูป
เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสมาถึงแล้วถือว่าเป็นมากเด้อ บุญจะได้เห็นเรามาโอกาสเป็นสร้างการมา ก็ได้มีโอกาสทำอย่างนี้นะครับขอบคุณหลายๆใจมีโอกาสที่เดินทางมาเด้อ
แอบเห็นข้างหลังนะครับผม ก็จะเป็นเหมือน
ขอบคุณทุกท่าน
ทางเข้าเจดีย์
นะครับ
ทางเข้าเจดีย์นะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่า สุภาพสตรีห้ามเข้านะครับผม ตรงนี้ก็เป็นภายในของ พระธาตุเชิงชุมนะครับ ให้ดู เท่าที่ดูนะครับผม สวยงามแล้วก็เก่าแก่มากครับ เขาปิดเอาไว้เพื่อไม่ให้เข้านะครับผม และในนี้ก็สุภาพสตรีไม่สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ เขาเขียนป้ายติดไว้ ภายในก็เป็นรูปภาพเก่านะครับ เก่าแก่มากครับ สุดยอดมาก ตอนนี้ผมก็ กำลังออกจาก พระธาตุนะครับ เดี๋ยว ก็จะกลับละ นี่อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พามาดู ที่จังหวัดสกลนครนะครับ สวยงามอลังการจริงๆ ยังไงผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยว จะมีพาไปกินไปเที่ยวหรือไปทำบุญที่ไหนอีก เดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ